คุณเก่ง กอเก่งกอเก่ง คนที่ซื้อรถแล้วผ่อนอยู่เขาจะขึ้นดอกเบี้ยได้ไหมไม่ได้สิดอกเบี้ยมันก็ต้องฟิกไปแล้วครับไม่ต้องกังวลครับใครกู้ไปแล้วไม่ได้รับผลกระทบแน่นอน คุณจันใสว่าสวัสดีค่ะคุณอูตอนนี้ติด3งวดแล้วค่ะอ๋อโอเคก็หาทางปลดปล่อยออกไปแล้วกันนะฮะถ้าเราไม่ไหวแล้วก็ ไปคืนรถเขาไปเหอะ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปตั้งรับเอาตอนหลัง นะ นะอย่าไปคือไม่รู้แล้วแต่นะแต่หรือว่าก็ขับไปเรื่อยๆไม่ต้องจ่ายแล้วก็ขับไปเรื่อยจนกว่ามันจะมายึดรถอ่ะ <laughs> มายึดรถแล้วก็คืนมันไปแล้วเดี๋ยวไปมันไปขายทอดตลาดแล้วไม่พอก็ไปว่ากันอีกทีนึง นะครับ คุณไผ่ลู่ลมว่าขึ้นแต่ดอกเบี้ยเงินกู้แล้วดอกเบี้ยเงินฝากทำไมเขาไม่ขึ้นตามนะครับเดี๋ยวเขาก็ต้องขึ้นแหละครับเดี๋ยวเขาก็ต้องขึ้นแหละครับ ไม่ขึ้นไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวไม่มีคนไปฝากเงิน คุณนันทมาศบอกว่าสวัสดีค่ะมาทันไลฟ์สดจนได้ปกติไม่ทันดูคลิปย้อนหลังเอาอ๋อครับผมก็เสาร์อาทิตย์ผมก็จะพยายามไลฟ์ช่วงประมาณนี้นะครับประมาณเนี้ยประมาณ 11 โมงนี่แหละ นะแล้วแต่ว่าจะตื่นสายตื่นเช้าหรือเปล่า คุณนงนาถทำ อะไรเนี่ย อยากรู้เรื่องรถพอดีขอบคุณค่ะอ๋อน่าเขียนว่ากำลังอยากรู้เรื่องรถพอดี โอเค คุณ ABCDFC บอกว่าเอารถไปปล่อย ใน ผ่อนต่อไม่ไหวลองดูค่ะเปลี่ยนสัญญาอ๋อโอเคคือเอารถไปปล่อยในผ่อนต่อไม่ไหวใช่ไหมเขาจะมีเพจเหรอมีเพจอยู่ใช่ไหมนั่นแหละหรือเป็นกลุ่มอะนะก็ลองดูครับไปเปลี่ยนสัญญาก็ได้ถ้าเขาเรียกว่า มันไม่แพงมันไม่แพงเกินไปคนก็คงจะสนใจอะนะครับ แต่ว่าถ้าไปปล่อยต่อให้คนผ่อนเนี่ยนะหลักเกณฑ์ก็คือคุณต้องเคลียร์ งวดค้างเก่าทั้งหมดแล้วก็งวดใหม่ใส่2งวดมั้งผมจะไม่ผิดนะถ้าเราค้างอยู่3ก็ต้อง คนที่จะผ่อนใหม่ก็ต้องใส่เข้าไป5งวดอะแล้วก็เปลี่ยนสัญญาอีก 5,000 มั้งค่าเปลี่ยนสัญญา ก็ลองดูนะครับเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ดีเพราะว่าเราก็จะไม่ติดประวัติอะไรเลยนะครับ ก็ติดจากที่คุณเคยค้าง3เดือนนั่นแหละแต่ว่ามันก็จะไม่ติดหนี้ติดสินอะไรมันก็จบกันไปก็น่าจะดีครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะครับ ที่พักเชียงคานนี่คือหน้าช่องเขานะครับ เฮาฮักเชียงคานนะใครอยากไปพักเชียงคานโทรไปได้เลยนะครับเบอร์นี้เลยนะ 0817498827 โฆษณาให้เลยนะครับ ตอนนี้มีคอนโดที่สุขุมวิท36กับ38เหรอ พื้นที่24ตารางเมตรต้องการขายทำยังไงดีคะช่วงนี้คนเช่าหายากมากว่างมา1ปีแล้วโอ้โอเคจริงๆก็ทำเลดีมากเลยนะสุขุมวิท36 38ทำเลดีมากเลยนะตรงข้ามทองหล่อเลยเนี่ยแถวนั้นนะใช่ปะ นะครับทำยังไงดีเหรอครับ <laughs> ตอบไม่ได้เลยฮะเพราะว่าตอนนี้มัน demand มันไม่มีจริงตรงนั้นมันน่าจะเป็น จริงๆคนไทยก็น่าจะเช่าได้นะแต่ผมไม่แน่ใจฮะก็ทำยังไงดีก็อยู่ที่ราคาล่ะครับ อยากเช่าได้เร็วก็อยู่ที่ราคาล่ะครับ นะครับราคาดีคนก็ น่าจะสนใจนะครับ <laughs> มันอยู่ที่ราคาอย่างเดียวแหละฮะอยู่ที่ราคาอย่างเดียว คุณยิวว่าพี่อู please call me when you have time ครับผมเดี๋ยวได้โทรกลับเมื่อเช้า missed call เข้ามากันตึมเลย <laughs> โอ้แบบมาแต่เช้ากันเลยนะครับแต่ละคนคือผมจะโทรกลับอีกทีช่วงสักพักนึงนะครับเพราะว่า ช่วงเช้าเมื่อเช้านี้ก็แบบโอ้ปฏิบัติภารกิจอยู่นะเราไม่ได้รับสายใครเลยสักคนนะครับต้องขออภัย คุณ เจ้าของ เฮาฮักเชียงคานบอกว่าอยากขายเท่าทุนจ้าอ๋อเหรอครับ มาฝากขายกับบริษัทผมก็ได้นะหรือว่าจะให้ทีมงานผมไปรีวิวให้ก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าไปรีวิวให้ต้องเสียสตังค์นะฮะ อยากรู้รายละเอียดก็แอดมาคุยกันแล้วกันนะไปรีวิวให้ก็ได้นะแล้วก็ไปขายเอง เวลารีวิวให้ผมจะลงเบอร์เจ้าของให้เลยนะครับแล้วก็คุณก็เอาคลิปไปลงที่ไหนก็เรื่องของคุณแต่ว่าผมจะเอาลงในช่อง YouTube ให้หนึ่งช่องทางแล้วก็ลงในเว็บไซต์ให้แล้วลงในเพจให้นะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ คุณโดบอกว่าอาจจะเป็นว่าคนตกงานมากขึ้นและภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนต้องอดออมโดยจำยอม การเช่าซื้อก็กระทบอ๋อครับผม คุณอนุภาพบอกว่าในภาวะเงินเฟ้ออย่างเห็นได้ชัดเช่นปีนี้จะส่งผลให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ในภาพรวมมีแนวโน้มสูงขึ้นไหมครับ ก็อย่างที่บอกครับบ้านใหม่มันก็คือบ้านใหม่มันก็จะแพงขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าบ้านใหม่กับบ้านเก่ามันจะต่างกันประมาณ สัก 20% ถ้าเทียบกันแบบทำเลต่อทำเลนะ สัก 10-20% แต่ว่าถ้าเกิดบ้านใหม่มันแพงขึ้นไปเดี๋ยวบ้านเก่าจากที่มันคือคุณเข้าใจว่ามันจะมีส่วนต่างเช่นทำเลเดียวกันเนื้อที่พอๆกันพื้นที่ใช้สอยพอๆกัน บ้านใหม่จาก ล้านหนึ่งบ้านเก่า 9-8 แสนพอบ้านใหม่มันขึ้นจากเพราะว่าเงินเฟ้อค่าของแพงขึ้นค่าวัสดุก่อสร้างแพงขึ้น บ้านใหม่จากล้านหนึ่งกลายเป็น1,100,000ไอ้บ้านมือสองมันเห็นบ้านใหม่มันขึ้น จากมีส่วนต่างแค่200,000มันก็ขยับขึ้นตามมันก็ต้องขยับขึ้นเหมือนกันแหละ <laughs> นะก็คือเหมือนว่าคู่แข่งขยับขึ้นกูก็ขยับขึ้นบ้างดีกว่าไม่จำเป็นต้องแบบไปต่างกันเยอะเพราะยังไงของเก่าไอ้ของใหม่มันแพงขึ้นกูก็ขยับตามมันก็น่าจะมีผลกระทบอยู่แล้วล่ะครับนะครับ